หมอเดี๋ยวไอ้สัสเอ็นไงก็กูเย็บที่เนี่ยข้อมูลผู้ป่วยไม่มีหรือยังไงวะตลกปะเนี่ยกูเสียเงินหมื่นทำงานไม่ได้อีกสี่อาทิตย์แทนที่จะได้งานอย่างเงี้ยแม่งแบบเงินก็เสียโอกาสก็เสียครับเสียเวลาต้องมานั่งกายภาพด้วยต้องเสียเวลาคนรอบข้างมานั่งดูแลระวังกันด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้คือเป็นคลิปที่ผมรอมานานมากครับผมใช้เวลารอคลิปนี้มาสี่อาทิตย์คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้นิ้วผมหายแล้วครับเห็นไหม ช่วงนี้คือต้องบอกก่อนครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดตั้งแต่วันที่อัด คิว แอนด์ เอ ครับคือถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูด้วยนะครับก็คือจริงๆแล้วอ่ะคือผมไปซื้อน้ำมาใช่ไหมแล้วขวดมันแตกครับคือผมขอไม่ระบุนะครับว่าเป็นอะไรนะครับก็เดากันเอาเองเดาไม่ยากหรอกคือขวดมันระเบิดครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเข้ามือเข้าตรงข้อนิ้วแล้วปรากฏว่าผมก็ปล่อยทิ้งไว้ครับทิ้งไว้หนึ่งวันเต็มๆได้มั้งตื่นเช้ามาก็แบบตอนแรกดื้อไม่ไปหาหมอเพราะว่าแบบแผลแค่นี้ไปทำไมวะอะไรเงี้ยเออยอมแบบไม่ไปดีกว่าวะอะไรเงี้ยขี้เกียจสรุปไม่ไหวครับปวดวันต่อมาก็เลยไปหาหมอที่คลินิกให้หมอเขาแบบล้างแผลดูอาการให้ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือใจแต่แรกอ่ะไม่ได้อยากจะเย็บครับไม่รู้เลยว่าต้องเย็บด้วยซ้ำครับก็กะว่าปล่อยให้มันหายเองอะไรเงี้ยคือพอพาเกตไปล้างแผลที่คลินิกเสร็จแล้วก็หมอมาดูให้หมอบอกต้องเย็บนะโดนเอ็นเอ็นขาดผมว่าขาดนะหมอมันยังกระดิกได้อยู่เลยนะผมก็เลยแบบขาดจริงไหมเนี่ยเฮียผมก็งงเว้ยมันไม่ได้ขาดขนาดนั้นครับคือหมอก็บอกว่าไม่ได้ขาดขนาดนั้นแต่คือมันก็เกือบจะขาดแล้วครับคือแว็บแรกอะนึกออกปะคือหมอตั้งใจแค่จะมาล้างแผลรูดไปรูดมาอย่างเงี้ยทำความสะอาดนิ้วอะรูดไปรูดมาเสร็จปุ๊บอุ้ยโดนเอ็นนะคะเนี่ยผมว่าเอ้าหมอเดี๋ยวไอ้สัสเอ็นไงตลกปะเนี่ยโอเคโอเคเดี๋ยวแบบเออเออเย็บให้นะอะไรเงี้ยพอเย็บเย็บไปเย็บมาปุ๊บปรากฏว่าหมอดึงปมแน่นไปอะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจศัพท์แพทย์หรอกคือสองอาทิตย์อะผมไปแค่วนอยู่เงี้ยล้างแผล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 สองอาทิตย์อะสิบสี่วันผมแบบแค่แม่งไม่ดีขึ้นสักทีวะผมก็เลยแบบตัดสินใจว่าไปหาหมอเอกชนดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมันคงแบบเสียตังค์เสียไปเลยอย่างน้อยคือได้ซื้อแบบคำปรึกษาไงได้ซื้อคำพูดหมออะไรเงี้ยเพราะว่าที่คลินิกคือไม่ตามเลยครับไม่ตามอาการไม่ไม่ถามไม่อะไรเลยผมไปล้างแผลพยาบาลสิบคนในสิบวันก็ไม่ซ้ำกันพันเหมือนพันผ้าไม่เหมือนกันสักคนแน่นมั่งไม่แน่นมั่งผมแบบอะไรวะพอเราไม่สบายใจครับเราก็จะเริ่มรู้สึกว่ากูต้องไปหาที่พึ่งแล้วนึกออกไหมเออก็เลยแบบตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนครับคือด้วยความเป็นเอกชนก็ไม่ต้องพูดถึงครับผมเข้าไปก็เหมือนเริ่มสูตรใหม่เลยติดอย่างเดียวคือผมเย็บไปแล้วคือแก้ไม่ได้แล้วนึกออกไหมคือถ้าแก้ก็ต้องผ่าก็เลยแบบอ่าหมอปล่อยตามอาการคุยกับหมอสารภาพบาปเรียบร้อยหมอก็บอกเอออาการมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องแบบดูแลนะหนักหนักกว่าเดิมหน่อยอะไรเงี้ยก็ใส่เฝือกต่ออีกอาทิตย์หนึ่งคือใส่เฝือกมาสามอาทิตย์แล้วก็แบบหมอนัดไปอีกอาทิตย์สุดท้ายคืออาทิตย์ที่สี่หมอบอกว่าทำไมหายช้าจังนี่ยังไม่ค่อยดีขึ้นเลยนะผมก็แบบคือผมก็รู้แหละว่าผมโกหกหมอไม่ได้อะนึกออกปะผมก็บอกตรงๆผมเล่นบาสกับหมอผมอดไม่ได้จริงๆคือแม่งเป็น feel ที่อดเล่นบาสมา สองสาม เดือนอะเพื่อรอแบบปลดล็อกอะนึกออกไหมปลดล็อกเรื่องกีฬาเรื่องแบบติดโควิดอะไรเงี้ยผมก็แบบขอเล่นหน่อยหมอสรุปคือเฮียก็หายช้าจริงครับแม่งสะเทือนหรืออะไรก็ไม่รู้อะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันก็เป็นว่าพอสารภาพเสร็จปุ๊บหมอก็ตามสูตรครับหมอหมอด่ายับเลยครับก็พอ เมื่อวานครับไปหาหมออีกครั้งก็หมอบอกว่ามันก็มันก็ดีขึ้นมันก็งอได้แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใส่แล้วเฝือกก็เดี๋ยวไปกายภาพตัดไหมตัดทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนี่ครับมันจะเป็นแบบเส้นนึกออกไหมคือตอนนี้มือผมนี่เหี่ยวมากเลยไม่ได้ขยับมาแบบเดือนหนึ่งอะคือแบบแตกด้านไม่ใช่ด้านอีกเขาบอกว่าอะไรมันมันเรียบไปเลยอะมันแบบเหมือนตีนตุ๊กแกครับนึกออกปะมันแบนๆแบบแบนๆเลยเนี่ยเห็นไหมพื้นมันจะแบบแบนๆเออนั่นแหละก็หมอบอกว่าให้กายภาพอีกประมาณสามเดือนครับอย่างต่ำเร็วสุดหนึ่งเดือนถ้าซนๆอย่างนี้ก็น่าจะสองเดือนสามเดือนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วคือมันก็จะหายแหละนะครับก็ให้แบบกำๆบีบๆแบบมีอะไรให้เล่น ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องค่ารักษาครับคือแยกเป็นสองที่นะเพราะว่าผมไปสองที่แล้วก็ค่าล้างแผลอีกก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยที่เราจะไปดูเนี่ยผมไม่ได้ทำเรื่องเบิกใดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมการอุบัติเหตุหรืออะไรก็ช่างนะครับไม่ได้เบิกเลยเพราะว่ามันมีปัญหานิดหน่อยก็เลยไม่ได้ทำเรื่องเบิกไปมันต้องมาเบิกย้อนหลังเอาจะสรุปให้ตรงๆเลยว่าผมเสียเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเริ่มจากไอ อะไรนะเดี๋ยวขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บนึงเริ่มจากคลินิกก่อนอ่ะคลินิกผมโดนค่าเย็บไป สองพันสี่ร้อย แล้วก็ล้างแผลไปประมาณสิบสี่วันครับสิบสี่วันตกวันละร้อยค่าล้างแผลก็เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อย บวก หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ตัดสินใจมาหาหมอเอกชนใช่ไหมก็นี่โดนค่าเอ็กซเรย์กับค่าวินิจฉัยหมอนะครับก็วันแรกก็โดนไป สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็มีค่ายาค่ายาอีก หนึ่งพันห้าร้อย บวกกับบวกกับหมอนัดอาทิตย์ที่สองมารับยาเพิ่มโดนอีกห้าร้อยสามสิบ บวกกับตัดไหมครับวันตัดไหมแล้วก็ได้รับยามาอีกทั้งหมดก็โดนมาอีก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม บาทเห็นราคาแล้วปวดใจคือ หนึ่งหมื่น ครับเห็นไหมมันจะกลับไหมคืออันนี้คือเงินที่ไม่ได้แบบลงตัวด้วยนะครับมันจะมีค่าแบบยิบย่อยค่าผ้าพันแผลค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ยผมไม่ได้นับนะเอาแค่แบบหลักๆเลยนะครับที่แบบเห็นเห็นเลยเป็นตัวเลขขึ้นมานะก็ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย กว่าบาทตีไปจริงๆก็รวมค่านู่นค่านี่ หมื่นสองพัน ครับไม่น่าเกินนั้น หมื่นสองพัน ในระยะเวลาหนึ่งเดือนกับช่วงที่ไม่มีตังค์นะครับไม่มีงานนะเจ็บเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาพูดสรุปเลยครับคร่าวๆว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเทียบแบบความต่างมันคงเทียบกันไม่ได้ครับคลินิกก็ถ้าถามแค่ค่าเย็บอะครับอย่างเกตตอนนั้นอะไปเอกชนเหมือนกันใช่ไหมเย็บสิบเอ็ดเข็มค่าเย็บอยู่ สามพัน กว่าบาทเองครับไม่รวมค่ายานะแต่พอมาคลินิกอะค่าเย็บ สองพันสี่ร้อย ของผมแค่สามเข็มนึกออกว่ามันต่างกันไม่เยอะเลยแต่ความต่างคือความใส่ใจครับความแบบตามอาการโทรนัดนู่นนี่นั่นคือที่ต่างกันแน่ๆคือคำปรึกษาครับเราคนเราส่วนใหญ่ที่เขาชอบพูดกันก็คือยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อคำปรึกษาหมอนั่นแหละครับมันจะได้สบายใจนะก็ขอไม่พูดแล้วกันนะว่ามันต่างกันยังไงเพราะว่าเงินต่างการรักษาย่อมต่างครับผมเชื่ออย่างนั้นนะคือแค่เดินเข้าไปก็รู้แล้วว่าต่างการต้อนรับหรือว่าการดูแล เราไม่ต้องแบบทำนู่นทำนี่เองเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแค่ไปนั่งเฉยๆแล้วเขาก็ทำทุกอย่างและที่ผมรู้สึกอย่างเดียวเลยนะอย่างเดียวที่ผมรู้สึกไม่ชอบเลยคือผมไปสิบวันอย่างเงี้ยสิบสี่วันล้างแผลสิบสี่วันคนล้างไม่ซ้ำหน้าเลยครับไม่ซ้ำหน้าแล้วถามผมทุกรอบเลยเคยมาทำแผลที่นี่ไหมเย็บที่ไหนมาก็กูเย็บที่เนี่ยนึกออกปะผมแบบทำไมอ่ะมึงไม่คุยกันหน่อยอะวะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบข้อมูลลูกค้าไม่มีอ่ะข้อมูลผู้ป่วยไม่มีหรือยังไงวะแล้วก็แบบนับคนได้ครับว่าแบบคือคือหมอเขาจะพันไว้แน่นใช่ไหมตอนแรกอ่ะพันเฝือกไว้แน่นมากแล้วแบบเออตอนแกะออกพยาบาลที่คลินิกก็จะแกะแบบแกะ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 แบบนิ้วผมก็อยู่อย่างเงี้ยเออนึกออกปะคือไอ้เหี้ยคนเอ็นฉีกอ่ะไอ้สัตว์มึงทำอย่างเงี้ยคือแบบจับพลิกนู่นพลิกนี่ผมแบบคือมึงรู้ปะเนี่ยว่ากูเอ็นฉีกหรือมึงแค่มาคิดว่ากูล้างแผลถลอกเฉยๆวะอะไรเงี้ยนึกออกไหมผมต้องพูดทุกรอบเลยว่ามันโดนเอ็นโดนเอ็นแต่ถ้าเทียบแบบเอกชนที่ผมไปนะวันแรกปุ๊บผมบอกแค่โดนเอ็นเขาแม่งแบบโอ้โหแทบจะแบบระนาบเอามือมาลองตัดนี่คือทุกอย่างคือ service แม่งต่างกันมากครับเอาแค่คนพันแผลเอกชนเปลี่ยนคนพันแผลทุกรอบเหมือนกันแต่พันเหมือนกันทุกรอบกับคลินิกที่แบบเปลี่ยนสิบคนแม่งพันสิบแบบอะไอ้เหี้ยบางทีนิ้วนิ้วชี้ผมแม่งบวมเงี้ยคนนึกว่าไปทำเหี้ยอะไรมาจริงๆแผลแม่งแค่นี้พอไปเอกชนเขาพันแค่นี้พอดีเฝือกทุกรอบผมแบบคือคือมันต่างกันมากครับเพราะฉะนั้นคือบางครั้งการเสียเงินมากกว่าเดิมนะครับไม่ได้แบบคิดว่ากลัวจะเสียเงินอย่างเดียวอะไรเงี้ยคือถ้ายอมเสียเงินเพื่อไปซื้อความสบายใจของเราเงี้ยมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะเออสำหรับผมอะโอเคครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไม่ได้อยากทำคลิปมานั่งพูดอะไรอย่างเงี้ยยาวๆหรอกมันไม่มีอะไรเลยแค่รู้สึกว่ามันเป็นอุทาหรณ์ให้เลือกได้อะครับถ้าไม่มีจริงก็คลินิกแต่ว่าถ้าจะเอาแบบสบายใจตัวเองก็ไปดีครับโรงพยาบาลใหญ่ก็ได้หรือว่ารัฐหรือเอกชนก็ได้ผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ เครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็น่าจะละเอียดกว่ามันไม่เหมือนกับการที่แบบผมเดินเข้าไปบอกว่าหมอครับผมโดนขวดระเบิดใส่ครับเนี่ยมันปวดมากเลยอ๋อหมอเอาตามาดูอย่างเดียวนะแต่เปิดดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปโรงพยาบาลใหญ่คือหมอครับผมโดนตรงเนี้ยครับแม่งปวดมากเลยจับเข้าเครื่องเอ็กซเรย์เองอะนึกออกปะคือถ้าจะบอกว่าเอาตังก็อีกเรื่องนึงแต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้ไงว่าแบบเออมือกูกระดูกไม่แตกนะเออเป็นแค่เอ็นนะอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งถ้าผมอยู่แต่คลินิกผมก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าผมแบบข้างในกูเป็นอะไรวะมึงเย็บไปแล้วอะนึกออกปะก็ฝากไว้ด้วยครับหมื่นสองในช่วงไม่มีตังค์นะครับเอออีกเรื่องนึงผมฝากไว้ด้วยคือตอนแรกกับผมเป็นคนใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมากนะบอกเลยว่าใช้มีคือใช้ซื้ออยากได้อะไรซื้อนะครับก็พอแม่งเกิดเรื่องเงี้ยมันเลยแบบทำให้ผมรู้สึกว่าแบบจริงๆแม่งควรแบบ save ตัวเองบ้างนึกออกไหมคือตอนที่ทำงานประจำมันก็จะแบบมี save อยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่พอแบบมาเป็นฟรีแลนซ์มันก็จะแบบฟรีแลนซ์นะครับฟรีแลนซ์เงินมันก็จะร้อนๆหน่อยอยากได้อะไรกูก็ซื้อเงินมันมาง่ายหาง่ายครับพอแบบมันไม่ต้องรอทบเดือนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบใช้ใช้แต่มันอยู่ที่คนด้วยนะอย่างผมเงี้ยผมพูดในตัวผมเองนะพอถึงเวลาที่มันต้องใช้จริงๆอ่ะดีโชคดีที่ผมยังมีเงินแบบเก็บอยู่บ้างนะครับก็เลยแบบเออหมื่นนึงอ่ะหมื่นนึงไม่ใช่เงินน้อยๆนะอยู่ดีคุณเดินมาแค่เดินเข้าบ้านอ่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบปวดตกแตกอ่ะอย่างเงี้ยนึกออกปะแม่งไม่ใช่เว้ยคือแบบแค่ตกแตกอ่ะโป๊ะเดียวเบาๆแล้วแม่งแบบกูเสียเงินหมื่นทำงานไม่ได้อีกสี่อาทิตย์แทนที่จะได้งานอย่างเงี้ยแม่งแบบเงินก็เสียโอกาสก็เสียครับเสียเวลาต้องมานั่งกายภาพด้วยต้องเสียเวลาคนรอบข้างมานั่งดูแลอีกเพราะฉะนั้นระวังกันด้วยครับแล้วก็เก็บเงินไว้ด้วยครับเผื่อฉุกเฉินครับอันตรายจริงๆนะเรื่องพวกนี้ถ้าไม่มีเงินมันจะลำบากโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ